การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยก็ถือว่ามีข้อดีจากองค์ประกอบหลายๆดวงนะ หลายๆดาวที่โคจรเข้ามามีผลกระทบในดวงชะตา อย่างดาวของทางด้านของภาวะหน้าที่การงานนะนะ เรียกว่าถ้าใครเนี่ยเป็นทำธุรกิจส่วนตัวทำเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าหาลูกค้านะอารมณ์ประมาณนี้นะ ก็ถือว่ามันจะมีงานหลายๆอย่างนะครับ เข้ามาเรียกได้ว่างานที่ทำอยู่เดิมอะนะ เราเราก็ทำใช่ไหมเราก็ทำไป แต่มันก็จะมีงานโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีไง พอมันมีงานปุ๊บหลายๆอย่างมันก็คล่องตัวขึ้นดีขึ้นนะ นี่ไอตัวภาวะของ ทางด้านการงานเนี่ยมันมีคำว่า ต้องระมัดระวังในบางเรื่องบางบางประเด็นอยู่นะครับ ทั้งทำงานธุรกิจส่วนตัว ทั้งทำงานประจำเลยนะครับ เนื้องานตัวนี้นะ ก็คืออะไร ก็คือว่าอย่างสมมติว่าถ้าในเดือนกุมภาพันธ์ มีใครก็ตาม มาชักชวนนะครับ ให้ร่วมหุ้น ให้ทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะ เราก็ต้องดูแล้วว่ามันมีดาวของตัวภาวะผูกพันพัวพันนั้นเกิดขึ้นเข้ามานะครับ ถ้าว่าเขามาชวนทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่เนี่ย แล้วเรามองว่าผลประโยชน์ที่มันจะได้รับเนี่ย มันสมน้ำสมเนื้อนะ มันเป็นเหตุเป็นผล มันเป็นไปได้จริงอ่ะ อ่า เราก็สามารถที่จะรับธุรกิจนั้นนะครับ เข้ามา อ่า ให้เราบริหาร ให้เราจัดการ หรือว่าไปลงทุนนะ ตรงนั้นได้ แต่ว่าถ้ามันเป็นอะไรที่มันมีความน่าสงสัยนะ อ่า พอมันมีความน่าสงสัย มันมีความว่าผูกพันผูกพันอยู่ใช่ไหม เราก็ต้องระแวดระวังแล้วว่าถ้าเราทำไปเนี่ย ต่อไปภายหน้าในอนาคตเนี่ย มันจะสร้างปัญหาในระยะยาวให้เราผูกพันผูกพันกับสิ่งสิ่งนั้นไหมนะ อันนี้ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเตือนในเรื่องของการถูก อ่า ธุรกิจ ที่ไม่ค่อยจะโปร่งใสนะ อ่า เข้ามานะครับ แต่ถ้าเราดูให้มันดีๆ ดูให้มันชัดเจนเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสทองนะ กลับเข้ามาด้วย อันนี้เราก็ต้องหาเหตุผลกันนะ ว่าไอ้สิ่งที่เข้ามามันดีหรือไม่ดีอย่างไรนั่นเองนะครับ ที่มาดูในภาวะของตัวงานประจำกันบ้างนะ งานประจำเนี่ย รับรองได้ว่าเดือนเดือนนี้นะครับ ก็คง นายเรานะก็คงยังเชื่อมั่นนะในดวงชะตาหรือว่าเชื่อมั่นในฝีมือของชาวลัคนาราศีตุลอยู่นะครับก็ยังมอบหมายงานใหม่ๆนะครับกลับเข้ามาให้กับชาวตุลนะได้ทำเพิ่มเติมนะเพราะฉะนั้นงานจะหนักนิดนึงนะในเดือนกุมภาพันธ์ถึงแม้จะเป็นเดือนของความรักก็ตาม ทีนี้นะครับมาดูว่าสำหรับคนที่ต้องการอ่ะเหมือนอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ไปสัมภาษณ์งานดีไหมนะครับ เดือนเดือนนี้นะถือว่าถ้าเราไปสัมภาษณ์งานแล้วเขามองว่าเราเป็นประโยชน์กับเขาอ่ะนะซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะแล้วเราต้องดึงประโยชน์ของตัวเองออกมาให้เต็มที่เต็มกำลังแล้วกันและจะมีโอกาสดีๆนะครับให้ได้รับเลือกให้ได้เซ็นเอกสารสัญญาอะไรอย่างนี้นะในช่วงท้ายๆนะครับของเดือนกุมภาพันธ์เข้ามานั่นแสดงว่าช่วงต้นน่ะ เราก็ลุยเจรจาลุยสมัครไป แล้วถ้าได้สัมภาษณ์ปุ๊บนะครับก็มีโอกาสทองดีๆนั้นกลับเข้ามาให้กับดวงชะตานะเกิดขึ้นได้เลยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเป็นเดือนดีในเรื่องของภาวะหน้าที่การงาน นี่พอภาวะหน้าที่การงานมันมันดีมาในระดับนี้นะคือมันเยอะดีนะมันเยอะดี เงินล่ะนะมันจะมาสมเหตุสมผลกับในเรื่องของการงานที่เราลุยที่เรากระทำนั้นหรือไม่นะครับ ก็ต้องตอบว่า ในภาวะของการเงินเนี่ยมันจะมีในส่วนของ การลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมถูกไหมสมมุติทำเปิดร้านเนี่ยแล้วก็ซื้อของเพิ่มเติมนะลงทุนของไปไง กำไรที่ได้มาเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานะถูกไหมเมื่อกี้พอผมบอกว่ามันมีความผูกพันพัวพันเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ระยะเวลาในอนาคตอ่ะนะยาวๆหน่อยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของรายรับนะก็คงมีเข้ามาเป็นปกติแต่ถามว่าจะหวือหวามากมายขนาด ให้เห็นเด่นชัดอะไรโดดเด่นขนาดนั้นหรือไม่นะครับก็ต้องตอบว่ายังไม่ได้โดดเด่นนะเพราะมันมีในเรื่องว่าพอมันรับเข้ามาปุ๊บได้กำไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีรายจ่ายออกต่อไปเลยอะนะทั้งทำงานประจำทั้งทำงานธุรกิจส่วนตัวนะครับเพราะในภาวะทางการเงินของดวงชะตาของลัคนาราศีตุลเนี่ยยังไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะยังไม่คล่องสักเท่าไหร่เห็นรายจ่ายนั้นจะโดดเด่นนะครับเห็นรายจ่ายจะโดดเด่นมาในส่วนส่วนหนึ่งนะครับนี่รายจ่ายแล้วก็มาดูไงว่ารายจ่ายเขาจะจ่ายไปเกี่ยวกับในเรื่องอะไรกันบ้างนะก็จะมีเรื่องของการลงทุนเมื่อกี้พูดไปแล้วนะการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะส่วนหนึ่งแล้วก็รายจ่ายของในเรื่องของสุขภาพนะครับทั้งสุขภาพตัวเองแล้วก็สุขภาพของคนรอบตัวนะครับเป็นไปในลักษณะไปช่วยเหลือเขาก็ได้นะซื้อยามารักษาตัวเองก็ได้ พอมันมีภาวะของซื้อยาใช่ไหมอยู่อยู่ยายานะเดือนนี้ก็จึงเป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังแหละในเรื่องของสุขภาพเวลาไปพบปะผู้คนไปเจอเจอใครนะแล้วก็ระมัดระวังสุขภาพของตัวเราให้ดีๆแหละนะเดี๋ยวจะไปติดเชื้อซื้อยามานู่นนี่นั่นนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเดือนเดือนนี้ถือว่าชาวลัคนาราศีตุลเป็นช่วงเริ่มนะของการที่จะมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายๆนะอย่างสมมติทางการแพทย์เขาเรียกว่าถ้าภูมิตัวเองมันแข็งแกร่งอ่ะต่อให้มีเชื้อโรคอื่นๆเข้ามาแล้วก็ไม่แล้วก็ไม่ป่วยไงแต่เดือนนี้นะเหมือนภูมิของชาวตุลน่ะจะอ่อนแรงก่อนกำลังไงแล้วมันมีภาวะของเชื้อโรคภายนอกน่ะ สะท้อนกลับเข้ามานะให้ถึงดวงชะตาด้วยนะครับมันก็จึงกลายเป็นว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายๆนั่นเองนะครับแต่ตัวส่วนนี้นะเราก็อาศัยแหละนะเป็นเป็นเดือนของการที่เหมือนปฏิบัติธรรมอยู่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครอยู่บ้านเนี่ยก็หมั่นปฏิบัติธรรมฝึกจิตไงนะทำให้ว่าเรามีสตินะเวลาไปเจอใครแล้วก็จะได้ไม่ลืมไงว่าที่จะลืมรักษาตัวลืมดูแลตัวเองให้สะอาดนะ อ่าแล้วแวดระวังมากหน่อยนะครับความปลอดภัยมันก็จะโคจรกลับเข้ามานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนเดือนนี้นะครับถ้าปฏิบัติธรรมหรือว่าทำบุญทำทานหนุนดวงดวงชะตาให้กับตัวเองก็นับว่าจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับดวงชะตาเหมือนให้แสงสว่างในชะตาชีวิตอะมันรุ่งเรืองมากๆยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูกันต่อนะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนของมีภาวะเครียดนิดหนึ่งนะปวดหัวบ้างนะปวดหัวบ้างเรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆคลายตัวไปนะครับบริวารเนี่ยยังสามารถมาช่วยเหลือ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลได้เป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นบางที มีลูกน้องในบริษัทเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะปวดหัวกันหน่อยนะแต่เขาก็ยังสามารถทำหน้าที่ของเขาอ่ะ มาให้เราได้เป็นอย่างสมมติเรามอบหมายงานให้เขาไงเขาก็ทำงานนะออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีลูกน้องอ่ะกลับบ้านมาเจอลูกอะไรเงี้ยนะก็เอาอาศัยลูกนั่นแหละนะลูกๆหลานๆนั่นแหละเป็นกำลังใจนะ ทางด้านของหัวหน้าล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อ่าทางด้านของหัวหน้างานกับตัวเราเนี่ยนะก็ถือว่าหัวหน้าเนี่ยสามารถมามาช่วยเราได้นะในอ่าอยู่เหมือนอยู่เบื้องหลังนั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาก็นำพาเหมือน งานมาให้เราเหนื่อยเพราะงานมันเข้ามาเยอะไงนะนะงานมาให้เราเหนื่อยมากหน่อยนะครับอ่ามาต้องการมีข้อตกลงอะไรต่างๆมากหน่อยอย่างนี้นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไป ยังถือว่านะอ่าหัวหน้ามาสนับสนุนดวงชะตาของชาวตุลอยู่ไงบางคนเห็นว่านายเอางานมาให้เยอะแกล้งเราหรือเปล่าไม่ได้แกล้งนะ อ่าอันนี้ถือว่าต่างฝ่ายต่างหาผลประโยชน์ให้องค์กรนะครับแถมยังจะคอยช่วย support เราด้วยนะแต่แต่เอาเหนื่อยมาเยอะเกินไปนิดนึงนะเท่านั้นเอง มาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในส่วนของความรักเนี่ยนะครับยังคงเป็นในลักษณะแบบ งอนๆกันอยู่นะอ่าถ้าใครมีครอบครัวแล้วหรือว่าคบกันมาสักระยะหนึ่งนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะยังมีโอกาสที่จะเหมือนทะเลาะเบาะแว้งกันนะแล้วเลิกลาห่างไกลกันไปอย่างนี้ก็ได้นะฮะห่างไกลกันไปสักช่วงจังหวะหนึ่ง พอเข้ามาสู่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็มีโอกาสกลับเข้ามานะมาเริ่มต้นกันใหม่มาคุยกันใหม่มาเจรจากันใหม่มาเริ่มต้นในเรื่องของความรักกันใหม่นะครับซึ่งเป็นเรื่องดีถูกไหมพอเริ่มต้นของความรักเนี่ยสำเร็จด้วยนะไม่ใช่ไม่สำเร็จอ่าสำเร็จแล้วดีแต่พออ่าคุยคุยกันไปสักพักหนึ่งพอกลับมาอยู่กันด้วยกันสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีอารมณ์ของ อ่าความแบบเบื่อหน่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นได้นะจะเป็นคลื่นอยู่นะในในเดือนเดือนเดียวกันนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวลัคนาราศีตุลใครที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วนะกลับมาคืนดีกันนะนะก็ ต้องให้ต่างฝ่ายต่างแบบมีระยะห่างกันบ้างนะในช่วงจังหวะนี้นะครับจะให้ได้อะไรกลับมาดังเดิมนะอาจจะยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ในเรื่องของการเริ่มต้นกันใหม่นั้นมันมีเข้ามาไงนะอ่าพอมีเข้ามาปุ๊บแล้วก็ พอเริ่มได้แล้วอ่ะนะพอมาง้อกันได้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ดีๆกันนั้นกันเอาไว้นะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะในดวงชะตาในเดือนเดือนนี้ด้วยนั่นเองครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายเกื้อหนุนให้กับทุกๆดวงชะตา มีแต่ความร่ำรวยมั่งคั่งมีความโชคดีสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ